สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมเอ็มนะครับผมก็จะมาเล่นโหมดสี่สี่ครับบัดนี้ไซตามะได้กำเนิดครับ ผมจะไม่เปิดไมค์ในแมตช์นี้นะครับผมทำให้ดูฮะ ได้ข่าวว่ามีแบบ เซลงเซเลบแถวนี้อาจจะยินเสียงผมแบบเสียงหล่อฮะอ่า <coughs> เฮ้อ นี่ดาบครั้งนี้นะเห็นเห็นไหมฮะตัวแดงๆนั้น เราต้องยิงให้เป็นนะฮะยิงแบบ นี่ฮะอ๋อยิงแบบผมนะเป็นไงฮะโหดปะ ไม่โหดได้ไงครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูครับเนี่ยศัตรูมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่เข้าหัวไปเดี๋ยวไม่โดนหัวครับ เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนครับท่านผู้ชมครับเอามันล้มแล้วครับท่านผู้ชมครับมันล้มมันมันล้มแล้วโอ้ยปืนยี่สิบบาท ยิงได้แปดสิบครับโอ้โหโหดเกินหลบบ้านก่อนใจเย็นพันยาแป๊บฮะ ไม่พอใจอะไรเนี่ยซีเรียสกันทำไมครับ โอ้ยเกินโอ้ใจเย็นพี่โอ้ ฮั่นแน่มีบาลงบาเลีย เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เยอะโอ้ ทีมโป่งทีมป่าผมไม่ไหวเดี๋ยวผมเปิดไมค์ที่หลังครับตอนนี้เรา ยิงก่อน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยเออเออเออ เออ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 หัวแตกเป็นไงโอ้โหลาชิวผมอะเมื่อกี้ผมยิงหัวแตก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 เออ รู้จักปืนในตำนานเออหัวแตกโอ้โหยิงเข้าหัวครับจังหวะเนี้ยมีแต่เข้าหัวเคยเห็นปืนยี่สิบยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวเข้าหัวฮะเดี๋ยวดูฮะโอ้ฮะดูเป็นตัวอย่างครับผมทุกคนครับ ดูเป็นตัวอย่างครับอืมเพราะว่าขั้นเทพขั้นเทพโอ้โหโอ้โหเอาเลยนะโอ้โหเป็นไงฮะ ทุกคนครับผมวินเดอร์ซันเนี่ยเทพ เทพบอกเลย ไม่มีใครเทพเท่าผมเลยฮะ โอ้ดูฮะ ครั้งนี้นี่จะมาตัดต่อลงคลิปฮะทุกคนก็โปรดทราบนะครับเอาต้องใส่มันอย่างนี้ครับโอ้โหอยากใส่ Converse แล้วไปเตะหน้าเธอครับเนี่ยโหดโหดเอ้าเฮ้ยโอ้จับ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 เอ้าเฮ้ยยิงไม่โดนจอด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  แหม ให้เกียรติผู้ชมนะครับ นี่ผมจะลองเปลี่ยนปืนนะฮะเปลี่ยนแบบปืนนี้เราใส่ปืนนี้นะครับ จะได้แบบยิงสองปืนนะอ่าเราจะได้โหดขึ้นเนี่ย พอเราโหดขึ้นแล้วเรารู้ทักษะในตัวเองนะเราจะแบบยิงได้ตลอดเลยครับครับขั้นเทพโนหนึ่งดราก้อนบอลครับ number one ครับผมคือ number one นะถ้า number two นี่ ใครก็ไม่รู้ครับไม่ใช่ผม แต่ว่าผมเห็นศัตรูแล้วจ๊ะเอ๋อันแน่หายไปไหนแล้วอ้าวขึ้นไปแล้วเหรอโอ้ยจอดโอ้โอ้เน่นไงโอ้โอ้โอ้อย่าอย่ายิงลงเออเออนั่นแหละตายแล้วเรียบร้อย เราจะไปใส่อีกตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งเราต้องวิ่งอ้อมบ้านก่อนครับ อ้อมบ้านนี่อ้อมอ้อมอ้อมแบบ step ผมไหมฮะ step number one เนี่ยอ้าวหายเฮ้ย โอ้ number one หยุดโอ้ตายแล้ว number one ล้มครับ ผมเมื่อกี้นี่ผมล้มนี่มันอาจจะฉุดกระชากลากถูเกินไปครับ เราเลยไม่ได้ตั้งตัวฮะเรามาดูทีมเพื่อนครับคนนี้มันไม่น่าโหดเลยเราต้องอยู่ใกล้ๆศัตรูครับนี่ฮะ นี่ฮะป๊าป๊านะฮะป๊าป๊า เอ็ม เค ป๊าป๊านะยิงโอ้โหสุดยอดเลยครับ นะครับ ทุกคนก็โปรดเข้าใจนะผมก็จะชนะนะครับผม แล้วผมเล่นไม่ใส่ก่อนนะไอ้วอลก็ไม่ตั้งครับโหดเกินเนี่ย โหดเกินคำบรรยายนะวันนี้ผมจะมาไลฟ์สดนะฮะ ให้ทุกคนโปรดทราบ ไลฟ์สดอยากอยากไลฟ์ Facebook นะฮะ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับ ต้องหายูซง user ก่อนครับ หายูซง user ก่อน ไลฟ์สดนี่มีคนดูเป็นพันไหม ผมจะไลฟ์ TikTok ดีกว่าไลฟ์ TikTok หาคนดูเพิ่มเพิ่ม สามสี่คนนะไลฟ์ทุกวันครับรวยบ้านรวยโอ้โหศัตรูมา ศัตรูศัตรูโอ้โหศัตรูมามันได้ยินเสียงปืนผมแล้วฮะแต่ว่าผมอะผมโหดไงมันยิงไม่โดนผม มันยิงไม่โดนผมมันอยู่ตรงนั้นเลยโอ้ยจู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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่อยู่ไหน อยู่อยู่ไส้อ๋ออยู่อยู่นั่นเองผมจะไปช่วยฝั่งนั้นก่อนนะฮะฝั่งนั้นน่าจะหนักครับโอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเราเอาฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ <laughs> เราไม่ไปฝั่งนั้นละ เราฝั่งนี้ให้รอดก่อนฝั่งนี้รอดแน่นอนครับ เดินมามันศัตรูมันไปไหนแล้วครับมันมันกลัวผมบารมีผมแน่นอนเลยครับ กลัวอำนาจผมนะครับผมอำนาจเจริญครับเพราะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆมันจะ ลงสงขาอ้าวอ้าว โอ้โอ้อ้าวไม่ล่ะโอ้โหหัวแตกครับตบหัวไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหไม่มีใครสุดยอดของผมแล้ว ดูฮะวันพันแมนจะต่อยคนครับ อ้าวไม่ต่อยอ่ะ โอ้ซื้อสกรีนมาตั้งแพงไม่ต่อยคนเฉย รับไม่ได้ครับ เอาละฮะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะใครอยากเอ่อให้ผมทำต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผม ชื่อเอ็มนะฮะเราชนะด้วยป๊าป๊านะครับป๊าป๊าโหดครับ number one ไม่ใช่ผมครับแต่ผม number two ครับอย่างน้อยผมก็ได้เอ่อหนึ่งไลค์นะครับเข้าใจนะโลกความจริง ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะวันนี้ผมก็มาคลิปสั้นๆนะครับก็ อย่าลืมนะจุ๊บๆรักนะทุกคน